และนี่คืออุทยานที่สามของจังหวัดกระบี่ที่ผมได้มาประทับตรา อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี อยู่ในอำเภออ่าวลึก เดิมอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีมีชื่อว่า ธารอโศก มีลักษณะเป็นป่าดงดิบและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พลโทบัญญัติเทพอัสดิน ณ อยุธยา ได้เข้ามาพักผ่อน ซึ่งเห็นว่าชื่อเดิมไม่เหมาะสม จึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นธารโบกขรณี ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ในสมัยนั้น เสนอเรื่องให้กรมป่าไม้ตั้งขึ้นเป็นสวนรุกขชาติ ซึ่งกรมป่าไม้ไม่ได้รับหลักการและดำเนินการ จนในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำนักงานป่าไม้จังหวัดกระบี่ ได้เสนอเรื่องขอจัดตั้งธารโบกขรณี และพื้นที่ใกล้เคียงเป็นอุทยานแห่งชาติ สังกัดกองอุทยานแห่งชาติ ธารโบกขรณี สภาพทั่วไปเป็นธารน้ำธรรมชาติไหลลงมายังแอ่งน้ำ ซึ่งอยู่ต่างระดับกัน ในปีพศสองพันห้าร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี ทรงเสด็จพระราชดำเนินประทับบนแพพระที่นั่งในสระธารโบกขรณี พร้อมทั้งสลักหินลงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ก่อนเสด็จกลับทรงปลูกต้นสีตรัง พระองค์ละหนึ่งต้น